ถ้าคุณยังรู้สึกว่าเงินนั้นเป็นเรื่องยาก คุณอาจกำลังใช้พลังจิตต่อต้านมันอยู่โดยไม่รู้ตัว คุณไม่ต้องวิ่งไล่เงิน แต่คุณนั้นจะต้องเปลี่ยนคลื่นจิตให้ตรงกับพลังของเงิน ความมั่งคั่งนั้นไม่ใช่ผลลัพธ์จากการทำงานหนักเท่านั้น แต่มันคือการปรับโลกภายในให้เปิดรับให้ได้ซะก่อน แล้วโลกภายนอกก็จะมาถึง จิตใต้สำนึกจะทำงานตามทุกสิ่งที่คุณเชื่อและรู้สึก ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ ข้อ 1 เมื่อคุณเปลี่ยนความคิด คุณก็จะเปลี่ยนผลลัพธ์ได้ ความคิดเกี่ยวกับเงินในจิตใต้สำนึกของคุณกำลังควบคุมสิ่งที่คุณได้รับอยู่ทุกวัน ถ้าคุณเชื่อว่าเงินนั้นคือของหายากหรือว่าฉันไม่คู่ควร พลังจิตของคุณก็จะผลักสิ่งเหล่านั้นออกไปทันที การเปลี่ยนความคิดเป็นเหมือนกับการเปลี่ยนคลื่นสัญญาณ เมื่อคลื่นสัญญาณนั้นเปลี่ยน สิ่งที่รับเข้ามาก็จะเปลี่ยนตาม ความคิดเชิงลบเรื่องเงินก็คือรากลึกของความขาดแคลน ซึ่งเราอาจจะมีมันนะครับจากประสบการณ์ตั้งแต่วัยเด็ก โรงเรียน ฟังโซเชียลมีเดีย อะไรก็ตามครับ ที่มันกลายมาเป็นความเชื่อเรื่องเงินของเรา จิตใต้สำนึกจะเชื่อในสิ่งที่คุณพูดซ้ำๆ ย้ำๆ โดยไม่รู้ตัว เช่น โอ๊ย เงินเดือนหมดอีกแล้ว เงินหายากจังเลย เงินหมดไวจังเลย การคิดว่าฉันยังไม่มี มันคือการยืนยันว่าฉันจะไม่มีอีกต่อไป ความมั่งคั่งที่แท้จริงเริ่มจากการที่คุณรู้สึกว่าคุณมีแล้วไม่ใช่กำลังรอ เช่น คุณอาจจะเริ่มพูดกับตัวเองทุกเช้าว่า ต่อไปนี้เงินไหลมาอย่างง่ายดายที่สุด แม้ตอนแรกเนี่ยคุณอาจจะยังไม่ค่อยมีเงิน แต่ว่าพอคุณทำซ้ำๆแล้วก็สมองคุณเบิกบานมีความสุข คิดเกี่ยวกับเรื่องของความมั่งคั่ง ผลที่ได้คือคุณจะเริ่มดึงดูดเงินกลับเข้ามามากขึ้น ความเชื่อก็คือรีโมท เปลี่ยนคลื่นเมื่อไหร่ ช่องสัญญาณก็จะเปลี่ยนเมื่อนั้น ข้อ 2 เงินไม่ตอบสนองต่อแรง มันจะตอบสนองต่อความถี่ คุณพยายามเท่าไหร่ แต่กลับรู้สึกว่ายิ่งพยายามก็ยิ่งไม่มี นั่นเพราะว่าคุณกำลังใช้แรง แต่ว่าไม่ได้ใช้คลื่นพลังงานของคุณ ทั้งหมดนี้มันเป็นตัวสื่อสารกับจักรวาล เมื่อความถี่ของคุณนั้นเต็มไปด้วยคลื่นของความขาดแคลน หรือว่าไม่มีไม่ได้เป็น เงินก็จะถอยห่างจากคุณนั่นเอง ความวิตกกังวลเรื่องเงินคือตัวลดคลื่นความถี่ลง พลังงานที่กลัวการไม่มีก็คือคุณจะเริ่มดึงดูดสิ่งที่ไม่มี คลื่นความรู้สึกมีอยู่แล้ว คือกุญแจเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง การยอมรับว่าคุณนั้นคือพลังที่สร้าง คุณเป็นผู้สร้าง คุณเป็นเจ้านายแห่งเงิน จะเป็นการเปิดรับเงิน ข้อ 3 คำพูดในใจก็คือคำสั่งไปยังจักรวาล คุณอาจไม่ได้พูดออกมา แต่จิตใต้สำนึกฟังทุกอย่างที่คุณพูดกับตัวเอง เช่น ฉันไม่มีเงินเลย เงินหายาก ทุกคำนั้นคือคำสั่งที่จักรวาลต้องทำตาม การ manifest เงินนั้นเริ่มต้นจากการให้คุณจัดระเบียบคำพูดในหัว คำพูดเชิงขาดแคลนทำให้จิตคุณเชื่อว่ามันเป็นจริง การพูดในใจเหมือนร่างแผนที่ชีวิตให้พลังงานเดินตาม จงใช้คำพูดเช่น ฉันกำลังเปิดรับเงินมาอย่างง่ายดายที่สุดแทน หยุดพูดคำว่า ฉันไม่มี แล้วพูดคำว่า ฉันมีศักยภาพดึงดูดมหาศาล จะไม่ว่าคำพูดในหัวคุณคือคำสั่งเบาๆที่จักรวาลนั้นก็ไม่เคยละเลย ข้อ 4 เงินรักคนที่รู้สึกพอกับตัวเอง ความรู้สึกไม่พอในตัวเองมันก็คือการที่เรานั้นปฏิเสธคุณค่า คุณค่าในตัวเองนี่แหละครับ และอาจจะหมายถึงคุณไม่เห็นคุณค่าของเงิน เงินจะไม่กล้าเข้าหาหากคุณยังเชื่อว่าฉันเนี่ยยังไม่เก่งพอ ฉันยังไม่คุ้มพอ จิตใต้สำนึกจะยึดสิ่งนั้นเป็นจริงทันที แล้วมันก็จะปิดช่องทางรายรับทั้งหมด ความรู้สึกไม่คู่ควรคือกำแพงขวางเงิน ความรู้สึกพอเพียงทำให้พลังงานภายในอยู่ในสภาวะเปิดรับ ถ้าคุณเริ่มต้นจากเห็นคุณค่าตัวเอง รักตัวเองก่อน เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เงินจึงจะเข้ามาเสิร์ฟคุณง่ายๆ และสบายๆ การที่คุณนั้นให้คุณค่าตัวเอง เป็นการสะท้อนพลังงานในการรับ ถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองนั้นไม่พอ เงินก็จะคิดแบบเดียวกัน ข้อที่ 5 ภาพในใจก็คือเหรียญที่ใช้จ่ายใน quantum field ทุกภาพที่คุณสร้างในหัวคือการจ่ายเงินล่วงหน้าในพลังงาน เพื่อแลกสิ่งนั้นกลับมาในความเป็นจริง คุณเห็นภาพความจนหรือว่าภาพความมั่งคั่งในหัวคุณ เพราะจักรวาลนั้นไม่เข้าใจว่ามันจริงหรือจินตนาการ มันไม่เข้าใจว่าจนหรือรวยเนี่ยมันคือดีหรือไม่ดีครับ จิตใต้สำนึกนั้นแค่ตอบสนองภาพไม่ใช่เหตุผลที่คุณป้อนเข้าไป ภาพซ้ำๆที่คุณคิดถึงตลอดเวลา มันก็คือการฝึกสมองของคุณ และพลังจิตคุณ มันเหมือนกับเราเนี่ยยกน้ำหนักครับ มันฝึกกล้ามเนื้อทุกวัน จงใช้จินตนาการแทนการรอให้เห็นจริง คุณอาจจะจินตนาการถึงสิ่งที่คุณต้องการ เช่นเงิน บ้าน รถ ผลลัพธ์ต่างๆ จงสร้างพลังงานนี้ให้เกิดขึ้น ก่อนที่ผลลัพธ์จะมา จินตนาการก็คือเมล็ดพันธุ์ครับ ส่วนเงินก็คือผลไม้ มันจะงอกเงยก็ต่อเมื่อคุณปลูกเมล็ดพันธุ์ซะก่อน ข้อ 6 อารมณ์ก็คือน้ำมันหล่อลื่นแห่งพลังงาน ไม่ใช่แค่การคิด แต่คุณจะต้องรู้สึกถึงมันด้วย พลังงานที่มีอารมณ์หนุนหลังนั้นจะส่งคลื่นแรงกว่าการคิดเปล่าๆเท่านั้น การที่คุณรู้สึกว่ามีเงินแล้วดีกว่าการอ้อนวอนภาวนาขอให้มีเงิน ถ้าคุณจินตนาการบวกกับมีอารมณ์ความรู้สึก นั่นคือพลัง manifest เต็มรูปแบบครับ ความรู้สึกเหมือนมีจริงราวกับว่ามันเป็นจริงแล้ว มันคือสะพานเชื่อมต่อระหว่างความฝันกับความจริง จงอย่ารู้สึกว่าฉันต้องมี แต่จงรู้สึกว่าฉันมีอยู่แล้ว ความสุขเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังอยู่ในคลื่นแห่งความมั่งคั่ง ความเครียดเป็นสัญญาณของการปิดรับ อารมณ์คือสีที่เติมให้ภาพจิตของคุณชัดเจนขึ้น จะจินตนาการจะ affirmation จะเขียนก็ต้องมีอารมณ์นะครับ ข้อที่ 7 หยุดเอาอดีตที่คุณอาจจะเคยพลาด เสียใจ ล้มเหลว มากำหนดอนาคต ถ้าคุณยังพูดว่าฉันเคยล้มเหลวเรื่องเงินนะ ฉันเคยจนมาก่อน ฉันเคยพลาดมาก่อน จิตใต้สำนึกก็จะเข้าใจว่าตอนนี้คุณก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ พลังแห่งการดึงดูดจะไม่แยกอดีตกับปัจจุบัน มันใช้ความรู้สึกณขณะนี้เท่านั้น อดีตก็คือบันทึกเก่า จงอย่าปล่อยให้มันควบคุมอารมณ์ ความรู้สึกและอนาคตของคุณ ทุกครั้งที่คุณพูดถึงความจนในอดีต คุณกำลังดึงดูดสิ่งนั้นกลับเข้ามา จงพูดกับตัวเองในแบบที่คุณอยากเป็น ไม่ใช่เคยเป็น จงเปลี่ยนจากฉันเคยล้มเหลวเป็น ตอนนี้ฉันเปิดรับโอกาสใหม่ อดีตมันคือเงาครับ ถ้าเราหันหลังให้แสงมันก็จะใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเราหันหน้าเข้าหาแสงมันก็จะหายไปเช่นเดียวกัน ข้อ 8 ชีวิตในโลกภายนอกจะสะท้อนคลื่นภายใน สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือภาพสะท้อนของพลังงานที่คุณปล่อยออกไปทุกวัน ถ้าคุณรายล้อมด้วยความวุ่นวาย เงินก็จะไม่กล้าเข้ามา เพราะพลังงานนั้นก็คือความไม่เป็นระเบียบ โลกภายนอกนั้นเป็นกระจกสะท้อนจิตใจจากโลกภายใน พลังของเงินจะต้องการคลื่นพลังงานที่มันมีความมั่นคง แล้วก็อยู่ในสภาวะเปิดรับเท่านั้น คุณอาจจะเริ่มเปลี่ยนพลังงานจากการจัดบ้านครับ จัดโต๊ะที่ทำงานนะดูแลเสื้อผ้าหน้าผมให้เรียบร้อย ถ้าคลื่นพลังงานสะอาดเงินก็เข้าไว ทุกสิ่งที่คุณเห็นในตอนนี้คือผลลัพธ์ของพลังงานเก่า ถ้าชีวิตนั้นคือสนามแม่เหล็ก ความรกก็คือสนิมที่กันพลังงานดีไม่ให้เข้ามานะครับ ข้อ 9 เงินไม่ใช่เป้าหมายแต่ว่ามันคือผลลัพธ์ครับ การจ้องแต่จะหาเงินจะมีเงินเนี่ย มันจะทำให้คุณไม่มีความสุขจากการทำอะไรเลย เท่ากับว่าคุณกำลังสื่อสารกับจักรวาลว่าฉันไม่มีความสุขจนกว่าจะได้เงิน และพลังแบบนี้ก็คือการปิดกั้นตัวเอง เพราะจักรวาลส่งเงินให้กับคนที่เป็นสุขอยู่แล้ว จงเปลี่ยนจากขอเงินหาเงินให้เป็นให้คุณค่ากับผู้คน แล้วเงินจะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง อย่าแค่ต้องการเงินครับ แต่จงเป็นคนที่เงินนั้นเนี่ยก็อยากจะใช้ชีวิตอยู่กับคุณด้วย เงินคือรางวัลของพลังงานคุณค่าไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย ข้อ 10 รู้สึกดีตอนนี้คือใบเบิกทางสู่ความร่ำรวยมั่งคั่ง ไม่มีอะไรดึงดูดความมั่งคั่งได้มากไปกว่า ความรู้สึกขอบคุณในปัจจุบัน คุณไม่ต้องรอให้มีเงินก่อนจึงจะรู้สึกดี คุณต้องรู้สึกดีก่อนแล้วเงินก็จะตามมา จงขอบคุณก่อนที่เงินจะมา มันจะเป็นการเปิดประตูคลื่นแห่งการรับ การขอบคุณล่วงหน้านะครับ มันแปลว่าเราบอกกับจักรวาลว่า ฉันเนี่ยเป็นเจ้าของเงินแล้วนะ ฉันมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความสุขจากการขอบคุณตอนนี้จะดึงดูดสิ่งดีๆล่วงหน้าครับ ใช้คำว่าขอบคุณที่มีอยู่แล้วทุกครั้งก่อนที่คุณจะเข้านอน ทุกวินาทีที่เรามีความสุขคือการเปิดกระแสใหม่ให้เงินไหลเข้ามา ความรู้สึกดีในตอนนี้คือการฝากเงินไว้ในจักรวาลที่ดอกเบี้ยตอบแทนไปในความเป็นจริง ข้อ 11 จิตใต้สำนึกไม่เคยขัดแย้ง มันแค่ทำตามทันที ถ้าคุณบอกว่าฉันจนแม้จะพูดเล่น จิตใต้สำนึกก็ไม่รู้ว่าคุณล้อเล่น มันจะปรับคลื่นพลังงานทันทีให้ตรงกับความรู้สึกนั้น และนั่นก็คือเหตุผลที่คุณจะต้องระวังคำพูดและความคิดมากเป็นพิเศษ พลังจิตนั้นไม่รู้จักคำว่าเล่นๆหรือว่าประชดหรอกครับ ทุกคำพูดที่คุณฝังเข้าไป มันเป็นรูปแบบของพลังงานทั้งหมดเลย จงใช้คำว่าฉันคืออย่างมีสติ แล้วก็คุณจะได้สร้างตัวตนใหม่ จงฝึกพูดแบบคนที่มีเงินครับ แม้ในใจคุณอาจจะยังไม่มั่นใจ ฝึกพูดบ่อยๆครับ เช่น คุณอาจจะเลิกพูดคำว่าฉันไม่มีปัญญาซื้อสิ่งนั้น แล้วเปลี่ยนมาใช้คำว่าฉันกำลังสร้างความสามารถในการจ่ายได้เสมอ ผ่านไป3 เดือนครับ คุณปิดยอดขายได้สูงสุดในชีวิต แน่นอนครับ จิตใต้สำนึกมันเหมือนเด็ก ที่มันเชื่อทุกอย่างที่คุณพูด คุณจะพูดอะไรให้เขาเชื่อดีครับ ข้อ 12 ให้รู้สึกราวกับว่ามีอยู่แล้ว แล้วคุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการมาเร็วขึ้น จะเป็นบ้านเงินรถก็ได้ครับ หรือว่าความสัมพันธ์ได้หมดเลย และนี่ก็คือเคล็ดลับสูงสุดของการดึงดูดเงิน มันไม่ใช่การขอ ไม่ใช่การร้องขอหรืออธิษฐานใดๆ แต่จะต้องรู้สึกว่ามีอยู่แล้วครับ เหมือนคุณนั้นเป็นนักแสดงที่อินกับบทจนกลายเป็นตัวละครนั้นจริงๆ จักรวาลก็จะยอมให้คุณมีบทบาทนั้นในความเป็นจริง การมีอยู่แล้วเนี่ยคือคลื่นความถี่ที่แรงที่สุดในการ manifest อะไรก็ตามนะครับ รู้สึกอย่างไรจักรวาลก็จะให้สิ่งนั้นกลับมาหาคุณอยู่เสมอ จงฝึกสวมบทบาท คนที่มีเงินก่อนที่เงินนั้นจะมาถึงคุณจริงๆ ไม่ใช่แค่พูดครับ แต่จะต้องอินในทุกความรู้สึกด้วย จงจินตนาการอย่างตั้งใจที่สุดว่าคุณต้องการมีเงินหรือว่าร่ำรวยแบบใด จินตนาการไม่ใช่ของเล่นครับ มันคือพิมพ์เขียวจริงๆ บอกแล้วนะครับว่าจักรวาลไม่สนว่ามันเล่นหรือมันจริง แค่คุณคิดถึงสิ่งนั้นมันก็แปลว่ามันเป็นจริง พลังจิตเนี่ยไม่ได้ต้องการให้คุณพยายามอย่างหนักนะครับ แต่ต้องการให้คุณปรับคลื่นพลังงานให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ ผ่านความคิด ความรู้สึกคุณ ความเชื่อของคุณ และคลื่นพลังที่คุณปล่อยในทุกๆวัน เมื่อคุณนั้นเปลี่ยนโลกภายใน โลกภายนอกก็จะเปลี่ยนตามโดยอัตโนมัติ จำไว้ว่าเงินไม่ได้วิ่งหนีคุณหรอกนะครับ มันแค่รอให้คุณนั้นเปลี่ยนคลื่นตรงกับมัน แล้วเดี๋ยวมันจะเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติที่สุดครับ
และขอแจ้งข่าวสารอัปเดต ตอนนี้มีอีบุ๊กมาใหม่ 2 เล่มครับ เล่มแรกก็คือจิตวิญญาณกฎแรงดึงดูด มีทั้งหมด 50 ข้อ และในแต่ละข้อนั้นก็จะมีข้อย่อยอีกประมาณ 10 ข้อครับ และทำให้คุณนั้นได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูดจิตวิญญาณ การใช้อย่างถูกต้อง และต่อมาครับก็จะเป็นของ Neville Goddard เพียงคนเดียวเท่านั้น คืออันนี้จะเป็นจิตวิญญาณเฉพาะ Neville Goddard นะครับ ใครที่ชื่นชอบ Neville Goddard ก็จะเป็นเล่มนี้ครับ ทั้งกฎของการสมมุติจินตนาการ หรือว่าการใช้อารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดเลย ที่เกี่ยวกับ Neville Goddard อันนี้เพียง 199 เท่านั้น ทั้งหมดนี้นะครับรวมกันอยู่ที่ 398 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าพี่ๆนั้นรับ 2 อีบุ๊กครับ ก็เพียงแค่ 279 บาทเท่านั้น กรณีที่จะรับโปรนี้ก็ต่อเมื่อ CF 2 e-book นะครับ สามารถทักมาที่ Line ID @OPPAESAN หรือว่าสแกน QR Code ที่หน้าจอนี้ได้นะครับ ให้พี่ๆนะครับแจ้งอีเมลให้ถูกต้อง แล้วก็รอรับอีบุ๊กได้เลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ